มื้อนี้ลาบเหนียวกับพี่น้องลาบเหนียวครับตอนสีบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับพี่น้องโอ้
นะบักมะละ มะละน้อยๆ อือฮึ บ่มาจะถึกปรับเลย
สวัสดีครับมิสเตอร์แดนแฟนที่คนฮอดสู้ขุสุคนครับ
สวัสดีจ้าสาวปุ้ยจุ๊ผักจ้า
มาครับพี่น้องมามื้อนี้ลาบเหนียวกับพี่น้องลาบเหนียวครับตอนสีบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับพี่น้องโอ้มื้อใดตากเขา
นะ เฝ้ากิน
ตากน้ำไว้กับ ขึ้นยางนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
ป้าน่ะเด้เฝ้ากินเปียงไปกัน
ฟ้าไปซอย
เฝ้าไปให้เปียง
มาครับแซ่บๆมันครับพี่น้อง
เฝ้าไปต้อมพี่น้อง
ลาบเหนียวลาบเหนียว
มาเด้อจ้ะมึงเนี่ย
ครึ้มฟ้าครึ้มฝน
ผักเฮาทั้งนั้นเลยพี่น้อง
โอ้เหนียวตุยๆพี่น้องมึงเนี่ยโอ้
ผักเฮาทั้งนั้นเลย บักมะละ มะละน้อยๆ ตับโอ้ย
จองไปเนาะ
เป็นพวงเลย เป็นพวงเลยมีดบ่เข้าเตเว้ย อือฮึ
กระเดาครับพี่น้อง ขมลำ จอง
ออกไปกัน
ผักบานๆเนาะครับมันผักกระเฉดครับมี่
ผักเกษตร
จอง ลูกโดดครับ บึบ ประกาศหินประกาศแจ้ง ขอกันทำมับเลยทั้งหลาย เกี่ยวเขาก็ตั้งเกี่ยวทั้งเลี้ยวทั้งฟาบเนาะ
เป็นเฝ้าไปต้อมเขา ซอยป่าจ้ะของเฮาบ่ทันเกี่ยวนี่อยู่ทางหลัง ยังเออเหย
จักสองสามมื้อ
ถ้าวันที่14พี่น้อง
ลุงว่าซื้อซีนกระโดดก่อนนะ
บ่มาจะถึกปรับเลย
กรอบอยู่
แย่หรอ มีหน่วยเดียวเท่านั้น มันรอดตาย
ถ่วงก้อนแล้วไปว่าสับ
อืม
แก อืม
เอาไง
มาละว่ะ
หมูแดงในปลาแห้งมาหั่น หากินปลาขอนอยู่
จำเจ้าของตัว
ขอโทษพี่น้อง ข้างหลังก็ เป็นดอกไม้อีหลีเด้อพี่น้องบ่แม่นดอกปลอมนี่
ผักกะละอันหลายอย่างพี่น้องจักสิกินอะไร ยามมีก็จั่งซี้ล่ะครับ
หน้าหนาว หน้าหนาวมันปลูกผักมันเป็นไง บ่ร้อนปานใด แต่ว่ามื้อนี้ข้อยว่ามันร้อนคักอยู่ล่ะ32 33องศาหน้าหนาวจั่งใด
ฝนตก 2-3 มื้อลุงไอ้สอน <coughs> พามาเกี่ยวเขาช่วยกันเคลียร์เขา คำมาเขาก็ติดมือพี่น้อง
แตงเราก็กรอบหวานดีดี แตงกวา เกี่ยวข้าวอ่อนนี่ล่ะข้อยสิปลูกเป็นป่าไปเลย
โอ้ กูร้ายเลย บังวะ จริงนะแม่
ข้อยอยากเฮ็ดคือ มันป่าแมงสีมา
หนาวก็หลาย
บ่เอาผ้ายางคลุมมา คือเป็นคูขึ้นแล้วก็เฮ็ดผ้ายางคลุมนำมันก็ปล่อยน้ำใส่อั่น มันต้องร่องนี่ แต่มันต้องลงทุนหลาย
จะมาไปก่อน
เอาธรรมดาเราก็ได้เนาะ
ก่อนจะลงทุนเอาเนี่ย
อยู่หั่นน่ะหมูเด้งนั่งลง นั่งท่านั่นเห็นบ่บอกให้ นั่งท่าอยู่หั่นล่ะอย่าเห่า ท่าก่อนท่าก่อน ท่าอยู่หั่นล่ะ มันยังกิน ผักกาดซอยนี่ก็เข้ากันคักเนาะ เอ้ย
บ่เข้าเนอะ พวกมองเดียวกัน
บอกให้นางถามนอนถาม น้ำตามีบ่
หน้าตา
มาหน่อย
หน้าตาน่าสงสารเนาะ
เพราะว่าต้องฝึกมันอย่าให้ทั้งกินทั้งอัน มันกินทั้งเอาให้กินจั่งซี้มันสิบ่รู้จักความ
น้ำ
เยอะตนอยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่าเราก็ต้อง ฝึกมันไว้นำ เราก็ให้กินอยู่ หยุดหยุด
น่ะ
บ่ได้ หยุดหยุดหยุดมันกัดสายไฟ
บ่แม่น
มันเล่นในบักกัน
ปล่อยมะขาม อยากกินมะขาม
นี่บอกลองกล่อง
เห็น แป้งหวานดีเลย
ตอนตับตัวนี้พี่น้องคืออยู่ไกล อือฮึ ยังมากับปากผสม
เปลี่ยนปีมันงานเราอยู่ ไม่อย่าง
รถผู้ใดมา
นี่คือลากินลาบงัวคนด้วยโลกแรกแรกเลย
ว่าผู้ใดมาหา ผักกระเดาเก่าทง ผักกระเดากินกะลามนกเขา
อืม
กินแล้วมื้อแลง เอาเขาขึ้นเล่า
อดได้บ่ล่ะเจ้า หมอบมากแล้ว หยุดก่อน ได้
ก่อนทาน หยุดหยุดฮะ
กะลีลาสิเนาะ
อืม หากล้อง
อืม โอ้ จางพี่น้องเลย
สุกมากค่ะกับพี่น้อง
เอาเจ้าไหนก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับรอบหนึ่งครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจเด้อเอาคลิปนี้ครับไปสำนี้ครับคลิปหน้ามาใหม่ครับสวัสดีความสุขสวัสดีครับ จิ้วๆฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง